ไมจี
บ๊อบ
เลขเก้าครับ มีใครโดนเน็ตย้ายไหม
จองเขาหน่อยดิเพื่อนเลขสาม
เออเลขอะไรสาม
ไม่มีคนหยิบสนับเลยวะ
ไอ้เหี้ยใครใครหยิบไม้อ๋อมันแบนในไม้เหรอ
ใช่
หืม
แบนปกตินะ
ฮะ
หรือว่า
ใครหยิบไม้ไปอ่ะ
มันหยิบผิดเปล่าวะ
ฮะไม่มีคนเลือกสนับเลยวะ
เหลือ
ได้เหรอผมหยิบอะไรอ่ะไอ้คาโดหยิบไม้
ไม่ดังยังวะ
ร้อยหยิบไม้พี่
โอ้ยควาย
ไม่โคตรดังเลย
ไอ้ไคโดไม่ดัง
โง่จังวะ
ใครโดอีกแล้วน้อง
ทำไมวะ
ชิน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 
กินคุยชินชินด้วยเฮีย
โอ้
กินคุยไรชินคุยไร
กินคุยร้อย
เฮ้ยมึงชนให้กูหน่อยชนให้กูหน่อย
ตลอดไม่เป็นไรหรอกหลอดไม่เป็นไรหรอกใครโดมันอยากเล่นไหม
เฮ้ยเอาเอาหูเขียว
ทำไมหรอจังไม่เป็นไรนะทำไม
อุ้ยข้างนอกเยอะมากข้างนอกบวกเยอะมาก
ไม่มัน
ข้างนอกเยอะมาก
ได้กูได้กูได้กูได้
เอามึงดิบุกมึงดิ
เอาเอาเอามันเหลือทีเดียวเองตัวนั้นอ่ะเอ็นหน้ากากอ่ะ
เฮ้ยเฮียยิงมันหน่อยยิงมันหน่อย
ไม่ได้ผมล้มหน้าจังอ่ะ
อันนี้ผมปรับไมค์กัน
บวกบวกบวกเลยบวกเลยบวกเลยไหว
ไม่เห็น
สวยน้อง
ตาย
ตายตัวนึง
ผมโดนเอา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 ของให้ผมก่อนเอาของผมก่อน
บวกเลยบ้ากูดันนะกูดันนะ
เข้าทางบ้านมันนะ
เลขยี่สิบเอ็ด
ไม้ล้มไม้ล้ม
เอ้ยกันบ้านเลยนะกันบ้านเลยนะ
ผมกันให้ผมกันให้ผมผมอยู่กันให้
ไปบวก
เฮ้ยปืนมันอยู่สายสุดไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ตายตาย
เลขยี่สิบเอ็ดเลขยี่สิบเอ็ดเลขยี่สิบเอ็ด
ตายตาย
อยู่กันให้อยู่กันให้อยู่กันให้
ปืนมันหลอยกูปืนมันหลอยกู
ชุบหน่อยชุบหน่อย
แต่ยังไม่ลงรถนะ
ไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้เหลียวของสองตัวนะ
เดี๋ยวต่อยปากให้
มันตายเยอะนะตอนนี้
มันตายสอง
ตายหนึ่ง
เออกันอยู่ผมผมดันขึ้นไปเติมแล้วกัน
เหี้ยได้สัตว์
ผมไล่ปากอยู่พี่
ปล่อยหัวไอ้หน้าเหี้ย
ไปดิไปดิดันดันตามเพื่อนไปดันตามเพื่อน
เจ็บปากหลามดิปากหลาม
มาอยู่ที่
เฮ้ยกูโดนกูโดนล้วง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 
โดนอีโม
ยิงปืนเห็นม้าปืนมาหน้าซ้ายสุดเลยน้อง
โดนล้วงกูโดนล้วง
หยองต้อง
มันมันบุกมันบุกมันบุกฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยไม่ถึง
ปืนตายปืนตายปืนตาย
สวยสวยละสวย
ชุบเพื่อนหน่อย
โอ้ยเหี้ย
มีปืนนะมีปืนบุกนะ
มันตายแล้ว
แข่งเหรอพี่
มาเชหน่อยมาเชหน่อย
มีปืน บุกด้วยมันมีปืนบุกปืนบุกบ้านมาเร็ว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 
เป็นช่วย
ไม่เกิดหรอพี่
ระยะยิงยังไม่ได้แป๊บนึงสาม
เก็บได้ป่ะเก็บได้ป่ะ
เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำปืนเดี๋ยวซ้ำปืนไอ้เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำ
เก็บก่อนมึงเก็บก่อน
ปืนล้มปืนล้ม
โอ้โหพี่ไง
กูเก็บอยู่น้อง
ช่วยเพื่อนหน่อย
ยิงพี่ยิงพี่
เฮียซ้ำไม่เข้าเลย
ยิงไม่ทันแล้วเว้ยผม
เข้าสี่สุดท้ายว่ะพี่
ยองกิ้งได้
ต้องเก็บตั้งแต่แรก
ไม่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 
รอก่อน
ไม่ทันเมื่อกี้ไม่
เอาปืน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 
เองเองเองไม่บอกพี่ว่าเก็บไม่ได้พี่จะได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เราได้อยู่เมื่อกี้
ผมบอกให้เก็บแล้วไงตอนแรกอ่ะผมว่า
ไม่ไม่ไม่
ผมเยอะอยู่นะตรงนั้นตายตาย
ชุบยิงให้ชุบยิงให้
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตรงธงมันตายหมดเลย
ตรงมันตายหมดเลยนะ
ตายด้วย
เออไอ้เหี้ยหูกูจะหนวกละ
ดังนะเฮีย
ได้กระสุนนะได้กระสุนนะได้กระสุนนะ
ไอ้ผมเยอะอยู่ไม่ใช่ผมได้ปะ
โดนเจ็ดเม็ดนะ
ดันคืนมาทันเว้ยมันเพิ่งตายกัน
ไอ้โดมพูดไอ้โดม
เฮ้ยมันชุบมันชุบไอ้โด
เหี้ยปืนมันหลอยกันนะไม่ได้คมหลอยสัตว์
ตายตายตัวชุบตาย
แต่โดนน้อง
เฮ้ยมันตายสามมันเพิ่งตายไปสามเราเล่นทัน
เดี๋ยวผมเก็บนะ
ปืนล้มซ้ายมือ
ผมเก็บ
ปืนปืนล้มไหนบอส
ซ้ายมือ
ซ้ายมือครับ
ลูกกระยา
ที่ที่เบิกรถใช่ปะ
เอ้ยผมเหลือทีเดียวนะผมเหลือทีเดียว
กระสุนกระสุนสองแม็กกระสุน
เฮ้ยการในอิงหน่อย
แล้วผม
มันมันมันมาถูกบอสสามตัว
การอิงหน่อย
กระสุนกูจะหมดแล้ว
ตายโอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ชุบดีชุบไปอิงดีตรงตรงธง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวช่วยให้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 
ตอนเก็บไม่ได้ก่อน
เฮ้ยบอสจะโดนซ้ำบอสจะโดนซ้
เดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยว
ตายตายตาย
ชุบชุบชุบได้ปะ
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวพี่
เกลชุบ
ำนี่
เกลชุบก่อน
กระสุนกูจะหมดแล้วนะเหลือนัดเดียวแล้วเนี่ย
พี่ชุบเองเอง
มาบุกเยอะนะ
ไม่ไม่ต้องยิงเหรอได้บอส
ชุบมีคนชุบแล้วนี่ผมกัน
เก็บมานะเก็บละเก็บละเก็บละ
ไคโดไคโดพี่ไคโด
ไปปาก
ตายหนึ่งตายหนึ่งไปคิว
หาชุบหน่อยหาชุบหน่อยหาชุบหน่อย
เราไม่เปิดโฟกัสไม่เอาเราเก็บไม่ได้
มีปืนไหมล่ะมีปืนไหมตรงเงี้ย
รีบเก็บ
มาเชล้วงล้วงกูยับเลยมาเชล้วง
บ้านโดนเก็บฟรีนะ
โอ้โหเหี้ยเก็บ
ไม่มีใครเก็บเลยนะไม่มีใครเก็บ
ตายตายหนึ่ง
กูเหลือเก็บเก็บดิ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 
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ตายหมดตายหมดไอ้เหี้ย
ชุบหน่อย
ตายคู่
สวยละ
เก็บได้ร้อย
เฮ้ยมาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำปืนมาหน่อยเห็นป่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่เนี่ย
ปืนมันล้มไอ้เบลอีโมดิ
จริงสวยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้อ่า
คุยเซี่ยววีเองไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันลุกไวมันลุกไว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่งั้นมึงต้องเอาธงธงอีกธงมันให้ได้อะ
ได้ได้ไหวคิว
ขอซื้อหน่อยใครได้กระสุนบ้าง
คนละทีคนละที
บอส บอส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 
บูทบูท
ละคนละที
เลขสี่
ทีนี้ทีนี้
ละละละ
เรื่องอะไรนะบอส
เลขสี่
ปืนยิง
ปืนตายปืนตาย
ไอ้ละละได้ปืนมาหน่อยละหาปืนมา
เก็บธงมาหน่อย
ปลาตายปลาตายปลาตาย
หลามตายหลามตาย
เฮ้ยมาเชียร์มาเชียร์มาเชียร์
เฮ้ยดันมาดันมาแอดออฟแอดออฟแอดออฟมันแอดออฟตรง
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวยิง
เก็บทันอยู่นะเว้ยธงเอมันอะ
ดันดันมาดันมา
ต้อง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 เก็บเลยพี่มันจะไม่หายไว้เก็บเลยมันจะไม่หาย
แอดออฟแอดออฟแอดออฟมันได้แอดออฟไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูได้ของมาเยอะอยู่
สวย
ให้กดดันพี่แต่ผมยืนให้
ตาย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 
เฮ้ยมึงมึงเอ้ยมึง
ตายตายตาย
ตรงขอบวงหน่อยไอ้คาโดเราเรานี้
ผมชุบกูทันนะชุบกูทันนะฟังชุบกูทัน
เอาให้หมดเอาให้หมดยิงให้หมดอยู่
เหี้ยไม่มี player ว่ะไอ้เหี้ยพี่
เฮียแม่งวิ่งโคตรไว
ทันอยู่ยังทันอยู่
เดี๋ยวทำให้ยูเกล
สับให้หมด
ออกหน่อยออกหน่อย
ไม่ทันแล้วเกล
เบิร์ดเบิร์ด
ไปไปห้าวี
มาสับหน่อยมาสับหน่อยขอมาเช่หน่อย
ไม่ทันแล้วน้อง
ได้ได้ผม
ไปลาไปไป
เอาไว้ไหวนะเบลกูจะไปช่วย
เราไหวเราไหวเราเรากดดันมัน
เฮ้ยเก็บพอเก็บพอเก็บพอ
เก็บแล้ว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 น้อง
จ้ายิงบอกจ้ายิงบอก
เฮ้ยเฮ้ยหลอดหลังหลังไม้หลังหลังไม้
หยองหยองหยองย่นกลับมาเรายิงกูแค่นั้นพอ
ยังไงต่อ
มันจะโยกไปบีนะมันจะโยกไปบีนะ
ไม่ต่อพี่
ไม่ทันละตายทีละ
เฮ้ยไม่ต้อง
สวยโทษทีหลอด
ทานทานได้
ไม่หมายถึงว่ากูคุยกันคุยกัน
ไอ้ลาไม่ยา
ไปเรียนบีนะ
กูไม่มีกูเหลือห้า
เฮ้ยกลับมากลับมากันก่อนมันจะหลอยบี
เฮ้ย
ไปบี
ไปหาเก็บกล่องก่อนนะ
เหี้ยไม่ทันละ
แล้วมันไปเซฟบีแล้วฟังมันไปเซฟบีแล้ว
คุณ บอกไงให้กลับมาก่อนอย่าบวกยาว ถ้าได้ธงแล้วกลับเลย
มันมาแล้วบีมันมานะบีมานะเบล
โอเค
ยิงตัดไปอยู่
พี่พี่ดูปืนให้ผมด้วย
ปืน
ปืนบ้านฟ้าปืนบ้านฟ้าปืนเอ้ยไม่ใช่
ไหนวะพี่ โอเคโอเคพี่เห็นละพี่เห็นละพี่เห็นละไปไปไปเอาลงตรงนั้นตรงก่อนไล่ปืนให้
สวย
ให้ทำให้พี่ทำให้มันไม่ได้เก็บพี่
ปล่อยปล่อยเบลเล่น
พี่เดี๋ยวกูทำให้ไปซ้ำก่อนเลย
เอเข้าบอกไปดูเอก่อน
เฮ้ยโทษเบล
มองเอดิมองเอ
เดี๋ยวผมไปเตรียมบีนะพี่ไฮ
เอมาพี่เอ
เอมาเอมาเบลเอเบล
ไม่เก็บเอมันเก็บเอ
ตาย
โอเคโอเค
เฮ้ยมันจะเก็บบีนะดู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 บี
ดูอยู่
เก็บบี
โอเคโอเค
ไม่ไม่มันล็อกมึงไงเบลมันล็อกมึงไอ้เหี้ยปากหลามอ่ะ
มันมันมาเติมไม่เรื่อยนะมันมาเติมไม่เรื่อยนะตรงบีอ่ะเตรียมเลยมันขับวนอยู่
รอด
ตายพี่
สวย
เฮ้ยปืนมันอยู่ตรงบีบีมันนะตรงธงตรงธงเนี่ยซ้ายมือซ้ายมือ
มาไข่ไหม
ปืนมันอยู่ซ้ายมือมันอ้อมไปข้างหลัง
ยากูหมดแล้วว่ะ
ฟังกูข้างหลังบ้านเราหลังบ้านเราเนี่ยตรงกูเนี่ยเห็น
พี่พี่ไล่ต้องไล่เก็บไปได้นะ
พี่ไฮมาพี่ไฮ
ไปไล่เก็บยาก็ได้หรอนะ
ไปแล้ว
เพราะมันยังไม่ได้
น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาสักสองสาม
เฮ้ยบุกบี
เก็บก็ได้
บุกบีมันได้ป่ะ
บีมันอ่ะบีมันอ่ะบีมันอ่ะ
เฮ้ยมันมาบีเรานะมาบีเรา
เออกูกันอยู่เรากันอยู่
น้องน้องน้องเห็นพี่
มองหาปืนมองหาปืน
เดียว
มียาป่ะพี่หนุ่ม
แป๊บนึงพี่ยังไม่ถึง
ถึงแล้วบอกพี่
มียาป่ะ
ถึงแล้วบอก
มีเลยเหลือสองอัน
ปืนนี่ปืนอยู่หน้าเลย
ถึงแล้ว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 
มีใครเก็บแล้ว
ปืนปืนมันอยู่บีตัวนึงบีเรา
ปืนอยู่บ้านฟ้าปืนอยู่บ้านฟ้า
ใครโดนมันกันไปก่อนก็ได้
ถึงแล้วถึงแล้วแต่ว่ามันเยอะมากอย่าเพิ่งได้ป่ะ
ยิง
เฮ้ยกูโดนปืนนะ
อันนึงยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันล้มไปหนึ่งมันล้มไปหนึ่งตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาปืนมาให้ได้
ดิดินี่โง่จัด
อันนึงผมโดนผมโดน
ยิง
เฮ้ยมันมีมันมีมาเช
สวยหลบหลบพี่
ยิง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 
อุ้ยเฮียกูโดน
ไอ้ฮันตัด
ตาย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 
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วบอสยิงปืนมาให้ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูล้มอยู่
ไม่ใครแล้วพี่
ยายาพี่หมด
หน้ากูหมด
ชุบแล้ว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 
เลขเฮ้ยกดผิดเลขสิบ
ปืนมันหนีปืนมันหนีแล้วปืนมันหนีไปแล้ว
ปืนมันหนีปืนมันหนีไปทงเอ
อยู่หลังคน
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปไปในพุ่มหญ้าในพุ่มหญ้ามันมาเต็มเลยว่ะ
เบลลุกเบลลุก
พี่หยองมียา
ปืนมันล้มปืนมันล้ม
ดูธงไว้ด้วยนะ
มาปืนนี้
เล่นโยกสองธงนะตอนเนี้ย
ยิงทำปืนข้างหน้า
ปืนล้มปืนล้ม
ยิงยิง
ผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหว
ไปอยู่ไปอยู่น้อง
รีบมารีบมา
มันไปมันไปมันกลับไปกันบีนะเว้ย
ตายตายหนึ่งไอ้สัตว์
การเก็บเลย
เก็บเองเก็บเองยากู
ล้มมาล้มมาล้ม
บาสอยู่ป่ะบาสบาส
เฮ้ยบีมันตายเยอะมากเพื่อน
ไม่กูได้
ไม่เก็บไปแล้วมัน
เก็บเองแล้วนะ
เล่นไปเล่นไป
ไหนวะเฮ้ยบีมาเยอะมากบีมาเยอะมากพวกผม
เฮ้ยกูเก็บเอไปแล้วนะ
เออเก็บไปเลยเก็บไปเลยเพื่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บีมันประมาณเจ็ดตัวเลยว่ะ
ถอยพี่วิ่งออกนะหยอง
ผมตายผมตาย
ไม่เป็นไร
หลอดได้ยางหลอดได้ยางหลอด
ไม่มี
เฮ้ยได้ได้ได้กลับมาได้ปะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนมึงต้องการมึงต้องการสอง
ให้กูกลับไปไหนให้กูกลับ
พี่ไฮเดี๋ยว
ยาสี่ห้า
ไหนก็สมมติละ
เออเออมาตรงนี้นะเห็นไหมแมปปะ
แย่มาเก้าเอ
เอาไปสามสามสิบพัน
เฮ้ยมันบุกเอมันบุกเอ
บุกเอบุกเอบุกเอ
มาล้ม
การการบีไม่ได้นะ
แบ่งคนแบ่งคนกันกันบี
ไปไปไป
สนับให้หน่อย
ใครใครก็ได้ไปเฝ้าบีหน่อยดิมาเฝ้าเอง
เฮ้ยมาเอายาที่กูแล้วบอกเลขมาเอายาที่กูแล้วบอกเลข
เฝ้าบี
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เฮ้ยจะเพิ่งทำไม
ขวา
กูเลขเก้ากูเลขเก้า
เห็นพี่ป่ะตรงพี่นะ
ใครเฝ้าบีปะ
โอ้ยเฮียโดนปืนว่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปผมมันเกิด
มันอยู่
ตายหนึ่ง
มันอยู่บีมันสอง
ตายไหมตายแล้วไหมตายแล้ว
เฮ้ยกูโดนสับกูโดนสับ
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ตายนะ
บอกไปช่วย
กูไปกันบี
พี่ไฮ
บีมาปะ
มายังน้อง
ชุบชุบไม้หน่อยได้ปะ
ไปดูบีหน่อยเฮ้ยมันมันไปบีไปบี
ล้มปืนล้มปืนอยู่ขวามือบ้านฟ้า
พี่หนุนขวามือ
กูกันเอให้ไปดูบีเลย
มีคนมาใกล้มีคนมาเก็บมีคนมาเก็บกูกูจับปืนมาได้ปืนมาอยู่ปืนมาอยู่บ้านฟ้า
เรื่อยๆเลยพี่เอาปืน
พี่ระวังในพุ่มหญ้านะเผื่อมีฉลาม
เออพี่ไม่กลัวมา
ล้มอีกปืนล้มอีก
ปืนอยู่ไหนเดี๋ยวผมไล่ปืนให้
บ้านฟ้าบ้านฟ้าล้มอีกรัวเลย
กำลังไปกำลังไปให้รอแล้วหาออกหาออก
ปืนมาล้มปืนมาล้ม
หาออกหาออก
ยิงไป ในในในนั้น
พี่ฆ่าเยี่ยนี่ก่อนละทั้งนั้นอ่ะ
ไปเอาบีมาแล้วงอ
ตายตายตายตัวเก็บตาย
ตายแล้วไม้ตายแล้ว
สวยไปเอาบีมันดิ
เล่น
มันวิ่งไปบีคนหนึ่งนะ
มีคนชุบเพียงเนี่ย
หัวไกล
เดี๋ยวผมเก็บบีให้ก็ได้
โอ้
มันล็อกไปมั่วเลยว่ะ
ไม่ตัวนึงไม่ตัวนึงไม่ตัวนึงตรงรถ
พี่ยิงมาให้หน่อยเดี๋ยวผมทำ
ผมเก็บบีนะพี่ผมเก็บบี
มันมาเอแล้วไม่ทันแล้ว
เออเก็บ
เก็บแล้ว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 
เก็บ
ตายแล้วด้วย
เปลี่ยนเป็นสนับกูเปลี่ยนเป็นสนับ
ไม่ ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
มาแล้วปากหลามมาแล้วปากหลามมาแล้ว ต้องแคนเซิลมาปากหลามมา
ให้ไปช่วยไหมฮะ
ตาย
มึงดูกูมึงดูกูกูจะเก็บ
บีรอบ
เออเก็บไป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 
พี่มีรอรอ
ไม่หน่อยตัดปากหลามไม่หน่อย
โอ้ยฮะอย่าเต้น
อันนี้ดิ
สวยมันเล่นไม่ได้ปากหลามอย่าให้ไปไปหา
มันกระโดดมาโดนโดนโดนกูดักขาแน่นอน
เฮ้ยมึงดูกูนะ
โดนกูดักขาแน่นอน
เก็บดิเก็บดิเก็บดิยิงได้
เก็บอยู่เก็บอยู่
ยิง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 ไอ้หนุนยิงไอ้หนุนสวยนั่นแหละ
อุ้ยเกือบ
อุ้ยกูโดนขี้เพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้หนุนน่าจะได้แล้ว
ผมเก็บผมเก็บ
ไม่มึงยิงมึงยิงมันให้หมดเลยที่เป็นสีสีฟ้าใกล้ๆธงอ่ะยิงมันให้หมด
ล็อกล็อกปากให้อยู่ล็อกปากให้อยู่
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
มันลง
กลับมาเลยกลับมาเลยกลับมากันเองกลับมากันเองเดียวกันเองเดียวกลับมากลับมา
กลับไม่ทันตายหมดเลย
ตายหมดตาย
ไม่ชนะ
ดงมาเช
เราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
เก็บไม่ทันแล้วไม่เก็บไม่ทันแล้วเก็บไม่ทัน
ขออนุญาตไปเล่นวงนัวนะนะ
ขี่กับมึงกระจอก
ลาเธอได้สักทีเอาอีเจแอคแอค
พี่เจมันผู้ชาย
แอคนะแอคนะ
ทำไมกูขับรถชนปั๊มแล้วมันไม่ระเบิดวะเป็นโลโก้เฮียอะไรเนี่ย
ใครแกล้งบอส
ไอ้เฮียเบลแกล้งบอสกู
ไม่ใช่สัตว์
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเบลอ่ะดูดิ
ไอ้ไฮไอ้ไฮเป็นคนพูดว่าแบบเดี๋ยวส่งรูปไปให้
ไอ้ไฮไอ้ไฮดิ
ไอ้เฮียทำบอสกูเกินไอ้เฮีย
และเงินกูเต็มกระจาดกูซื้อผู้หญิงมันกระเศษกระดาษและขอโทษทีไม่ได้มีหัวใจตัว
กดเลยกดเลยกดเลยเพื่อนกดเลย
กดเลยยิงน้อง
เราจะไปซ้อมกับซาเวท
แล้วแล้วพี่อาโร่ไปไหนอะ
ก็ไปนอนสิ
ทำไมไปนอนอะ
บอกว่าเกมไม่ไหวแล้วเกมง่วง
ไม่เดี๋ยวเขามาเขามาเกมทาเวท
ยิงแบน
ลาก่อน
มาเชแม่งป่วนปืนเก่งจัดเลยอ่ะพอคุณล้มปั๊บแม่งมาเลยอ่ะสองตัวสามตัวเลยอ่ะ ดีนะได้หนุนช่วยแม่งกูตาย
ไอ้หนุนโคตรตึงอ่ะ
อะไร
ของเซ็ตของก่อน
ไอ้หนุนเก็บธงท้าย
อย่าเพิ่งกดออกนะ
อะไรอ่ะ
เลขเก้า
คุณเลขยี่สิบสามไอ้หยอง
เออผมให้พี่ฮัทผมให้บอมนะเลขอะไรพี่พี่บ๊อบ
กูยาใครเอายามั่ง
อิงอ่ะรูปนี้อิง
เลขเก้าครับเลขเก้า
เลขอะไรนะพี่
ฮะ
ยี่สิบสาม
ไม่มึงไปเซ็ตของเลเวลก่อนป่ะข้างหลังเนี่ย
อิงเอายาปะอิง
เออไม่เอาพี่ไม่เอา
เลขเก้าครับ
พี่โตต้องออกไปเก็บของใช่ไหม
อิงเปลี่ยนอะไรอีก
เวลาอยู่ไกลเลยนอกวงก็ยืนคนเดียวซ้ายมือ
พี่โตต้องทำอะไรพี่โตต้องทำอะไรอ่ะ
เก็บของ
ทำทำไมทำไมผมยืนอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาไปเก็บของมึงอะมึงไปเก็บของ
ไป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 
ได้ได้ได้
ได้ไหม
airdrop บ้านเรา บ้านมัน
ผมไปผมบังให้นะ ยิงกับพี่ไอ้เกิดอะไร
มันเก็บ airdrop เป็นอยู่นะ
เฮ้ยบ้านมันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าชนนี่เพื่อน
โอ้โหมาละทันปะโอ้โหเหี้ย
ทันไปทันไปทัน
ทันทันผมมาแล้วผมมาแล้วไว้เอ้ย
อุ้ย
ไม่
ชนมันเลยชนมันเลย เอ๊ะอิงเก็บนะพี่พี่ไล่ฟันนะทางนั้นน่ะ
นับข้างในหน่อย
เราเราไก่เราไก่เอาฟันไก่ดิฟันไก่ดิ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งมาว่ะมันวิ่งมาถ่าย
ได้ไหมฟันไก่ฟันไก่
มันยังไม่ถึงครึ่งมันยังไม่ถึงครึ่ง
อิงเอา
ตอนนี้มันมาถึงครึ่งแล้ว
เออดันมันดัน
มันจะบุกมันจะบุกมันจะบุกเพื่อน
กูตัดไว้กูตัดไว้กูตัดไว้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวทำให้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 
ตาย
ตายตายสอง
ปืนอยู่ข้างบน
เฮ้ยมึงไปหล่อยได้นะ
ปืนอยู่ขวามือหลังบ้าน
เข้าได้เข้าได้เข้าได้อย่างเงี้ยเข้าได้
กันให้อยู่
กันไปกันไปกูหลอย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม้ตัวนี้ให้เดี๋ยวทำไม้ตัวนี้ให้
ผมดันนะผมดันนะฝากรับหน่อย
ไม่ไม่
โอ้ยเหี้ยกูแพ้ว่ะ
กลับกลับมากลับ
อุ้ยเหี้ยปืนอยู่หลังบ้าน เห็นแล้วเห็นแล้วกูล้มกูล้ม
ผมผมผมขัดให้อยู่ขัดให้อยู่
ปืนไหนวะ
พี่ให้เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลยไปแอบแถวระหว่างกลางเผื่อเผื่อช่วย
เก็บแล้วนะ
เก็บแล้ว
ปืนล้ม
ไม่เก็บไปไม่เก็บไปไม่เก็บไป
สวยน้อง
ลองไหม
ไปโดนไปโดนยิงที่ไหน
สวยสวยสวย
ตายตายมาตายมาตายมาตาย
ปืนล้มอีกปืนล้มขวามือนะมาเชมาเล่นให้คนหนึ่งได้ปะ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำปืนให้เดี๋ยวทำปืนให้มันลุกมันลุก
เฮ้ย
พี่โดนพี่โดนพี่โดนจะตายแล้ว
ยิงหน่อย
ยิงปากก่อนยิงปากก่อน
ไม่ต้องยิงก็ได้น้องพี่ครบ
ตายแล้วทีเดียว
คุยเอ้ยจะจ่อยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
สาม
ตายสัตว์
มันลุกไวพี่
บอลตายปะ
ไม่ตาย
ทำไมไม่ทันวะเนี่ย
มันมันไม่ทันพี่ไม่ได้ทำมันจะลุกไวตลอด
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่
เห็น
พี่ชุบไม่ทัน
ตาย
เฮ้ยมึงเพื่อน
ก็ไหวเนี่ยดันได้ปะ
ได้พี่ดันได้เลยไหว
ปืนปืนอยู่ตรงกลางกับตรงขวา ปืนล้มแปลดิอะละแปลดิ
ไม่ได้
ไปไปไป
มาค่ะ
เป็นงานจัด
ไปเลยไปเลยไปเลยดันเลยดันเลยดันเลย
ปืนล้มอีกปืนล้มอีกลึก
เฮ้ยโดนมันไอ้หนุน
กูตัดให้แล้วตัวหลังอะเล่นปืนไป
บอสบอสบอสดูตรงธงนะผมจะเก็บ
ปั๊มพี่ดิ
เดี๋ยวกู save กู save กูไม่บวก
ใครโดนปั๊มพี่หน่อยพี่ต้องยิง
ปืนตาย
ไอ้เหี้ยนี่
ใครโดนปั๊มพี่หน่อย
ปืนข้างหลังอีก
วิ่งผ่านพี่
ปืนข้างหลังอีกละ
ข้างหลัง
ล้มอีกปืนล้มอีก
ไปบอสก่อน
ลำในสัตว์ติดลำนะ
มีคนเก็บป้ามีคนเก็บตรงป้า
มีไม้มา
เก็บบอสดูผม
ทัน
โอ้ย
กูโดนใช่ไหม
ว้าไปไอ้เหี้ย
เก็บยัง
ผมโดนผมโดนผมโดนไม้ตามนะ ปืนมันอยู่หลังบ้านสีขาวเหมือนเดิมเลย
ปากหลามหัวแดงปากหลามหัวแดงพี่
เฮ้ยเฮ้ยกัดขาด
ปากปากปากหลามหัวแดงนะ
ไอ้หนุนไอ้หนุน
ไอ้เหี้ยเพื่อนบังพิธีกระสุนกู
กูตาย
โวยเอ้ย
แบบพี่เบลอย่างเงี้ย
กูจะยิงมึงอยู่แล้วเพื่อนบัง
เล่นยากจังเลยไอ้
มันจะบุกคืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเซตใหม่เซตใหม่
กู save กระสุนแล้วนะแล้วกัน
ได้ปะ
เล่นยากจัดอะ
ทำไมถึงเก็บธงไม่ได้วะ
ได้กระสุนไหม
นิดเดียวเองกูจะยิงไอ้ไฮอยู่แล้วเพื่อนมันขวางพอดี
ไม่ได้เอาใหม่
เฮ้ยกูโดน
เมื่อกี้ผมพลาดด้วย
สวยโอ้
ไม่เป็นไรน้องเอาใหม่เอาใหม่
ไม่งั้นได้แต้มละ
โอ้ตาย
รอรอเซตใหม่เลยรอเซตใหม่เลยรอเซต
นิดเดียวเอง
มาเต็ม
บุกคืนละ
เฮ้ยมันบุกคืนนะโอ้โห
ให้มันเก็บไปเลยนะหรือไง
ให้มันเก็บไปก่อนก็ได้
มัน วิ่งมาสี่ห้าคนหกคน
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
มาโคตรเยอะเลย
มันเก็บแล้ว
เก็บเก็บของเก็บของเก็บของรอบนอกก่อนหากระสุนให้เพื่อนอ่ะเดี๋ยวกูไป airdrop นะ
ยาเหลือแปดอันว่ะ
ผมไปได้ดอกด้วยไปดอกกันอิงไปได้อิง
ไปไปไป
เออแม่งชุบกูตัดยา
ไม่
โอ้โหเฮียธงเรามันมันเยอะมากเลยนะธงเราอ่ะ
เยอะดิไปแพ้ไฟกันอ่ะ
มันกลับละ
ล้มนะช่วยละ
เออพี่ฆ่าก่อนแล้วกัน
ออกไปหาของกัน
กระสุนกูเหลือสองเม็ดเองนะ
ไอ้ดอกไม่น่าทันว่ะ
ไอ้ใครโดนไปเออเดี๋ยว
ตาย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 มันตาย
คลองยาวเลยนะ
มันเหมือนจะเล่น
ไอ้ดอกทันทีวิไอ้ดอกทันทีวิมันมันเป็น timing เราเลย
หนุนไม่ทันนะ
airdrop
นั่นเหรอ
ไม่ทัน
เฮ้ยมันคุมเอเรายาวนะเว้ย
กลับแล้ว
ไม่ไม่มันกลับแล้วมันกลับแล้ว
แต่เราเซตใหม่ได้พี่
ไปรอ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 ดอกไปพี่รอ
เก็บเก็บ
ได้กระสุนปะ
ไม่มึงต้องบุกให้ให้ได้ก่อน
ไม่ถ้าสมมติถ้ามึงจะเอามึงต้องบวก
กูเหลือกระสุนสองเม็ดเองว่ะ
ประกบเลยอ่ะปล่อย airdrop ลูกนี้ได้ปะมีของ
ปล่อยไม่ได้ของไม่พอทันทันเพื่อนเชื่อกูดิ
มาปะ
เหลือไม่ไม่ไม่ถึงอันนี้แล้วนะเว้ยมีเวลาแค่สี่สิบห้าวินะ
เดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเข้าหลังไงมึงมึงก็รีบเดี๋ยวกูบอกให้ กูได้ drop แล้วเมาลูกกระสุนน้อง
เก็บสิบห้าวินะ
เออเนี่ยวิ่งมาเลย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมา
เลขเลขเลข
เฮ้ยค่อย
เลขเก้าเลขเก้า
เล่นอยู่
เร็วเร็วดีมาดิมาดิ
มา
มามามากูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
มึงอยู่ข้างนอก
กูเก็บนะกูเก็บนะเก็บอย่างเดียว
โอ้ยเดี๋ยวข้างนอกหกคนเร็วอ่ะ
กูเก็บอย่างเดียว
เฮ้ยข้างในโดนยิงนะ
เฮ้ยเอมาเอมาซ้าย
ปืนอยู่ซ้ายสุด
ปืนอยู่ซ้ายพี่
มันเก็บเอแล้ว
ปืนอยู่ขวามัน
เก็บละ
มันเก็บไปโอ้ปืนมานะเก็บธงได้นะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แจ้งจุดแจ้งจุดหน่อย
โอ้ยเฮียกลับไปว่ะเฮีย
ซ้ายขวาหลังคาซ้ายขวาจากหน้าเราเจอแล้วปืนล้ม
ได้อีกธง
ได้ปะเดี๋ยวเก็บได้ปะปืนล้มแล้วนะ
ดูได้ปะ
เฮ้ยเก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ยิงได้ยิงได้
ยิงไม่ได้พี่
ยิงได้ยิงได้ยิงดิ
ผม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 โดนปืนมากด
ปืนอยู่ตรงกู
ปืนกูหัวแตก
โอ้ไม่ทัน
กูตาย
ไอ้เหี้ยเราออกไปข้างนอกวงตั้งหกคนกูงงว่ะ
ใครมีส่วนบ้าง
ผมมีผมมีเดี๋ยวไปให้มึงโดนบุกบีแน่รอดูเลย
ไม่รอบรอบนี้เรามาบุกมันเยอะเกินไป
ตายแล้ว
เราน้อยด้วย
พวกกูไหววะตายอีกหนึ่ง
มึงมึงโดนบุกบีแน่ถ้ามึง
ปืนอยู่ปะปืนอยู่ปะ
ไม่ พี่พี่พี่โดนล็อกว่ะตาย
ยิงให้ผมหน่อยได้ปะ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงไม่ได้เลยอ่ะตายตาย
ตรงเอเรา
ลูกเกมผมทิ้งแล้วนะพี่
เออต้องกลับ
ไม่แก้ถ้าจะบอกให้เข้าอ่ะพี่ต้องเป็นคนอ่ะเข้าไปบวกก่อน
โอ้ยเหี้ยไปตายกันอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไม่มันมีคนอยู่ข้างนอกข้างนอกข้างนอกก่อนเราด้วยปะใช่เอ้ยแล้วข้างนอกด้วยดิ
เลขสี่
ทำอะไรก็ทำเด้อเวลาเหลือน้อยนะไอ้เหี้ย
รวมกันให้ได้ดิตอนนั้น
ซ้ายมือข้างบนเห็นปะ
ไอพี่มันเข้าบีแล้วนะมันสามตัวนะตอนเนี้ยอยู่บีเก็บคนหนึ่งละเก็บคน
เจอปืนปะเจอปืนปะ
ขอใกล้เก็บกันนะพี่
ซ้ายมือ
สี่ตัวห้าตัว
มัน
เราเข้าเอใช่ปะ
หกตัวนะหกตัวนะ
กูเข้าบี
ปืนล้มปืนล้มบ้านแดง
นะมันเล่นเซต A B นะ
ปืนมันล้มตรงบ้านแดงนะ
ไปช่วย B อ่ะ A โดนเก็บฟรีๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาช่วยกู
ตายตายตัวเก็บตายแล้วพี่ตัวเก็บตาย
นี่แม่งมาป่วนกูสัตว์
แล้วเดี๋ยวเลย
ไม่ต้องเก็บแล้วผมว่าต้องทำแต้มก่อนตอนนี้
ชุบได้นะ
กูโดนปั๊ม
โอ้ยเหี้ย
กูต้องเอาปืนมันวะ
มันเก็บอ่ะ
ปืนมันล้มอีกซ้ายมือตรงบ้านแดงเห็นปะตรงพุ่มอ่ะ
ต้องเก็บ A อ่ะ
ใครมาปืนได้ปะ
ไม่หมายถึงว่าเพื่อ
โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะว่ะ
อันนี้พี่เอาปะ
ก่อนดีกว่าไป
ที่นี่เอาไปสี่หัวหลอด
เก็บอยู่คนนึงนะพี่ไม่เก็บอยู่
หนึ่งพี่อ่านก่อน
ไม่เมื่อกี้ทำ
แล้ว
มันไม่มีปืนนะปืนมันอยู่นั่นน่ะเห็นปะหยองเห็นปืนปะ
กูเกลหลังเข้า
ปืนล้มปืนล้ม
ว่ามันไปนะไอ้เหี้ยนี่ตีไม่เป็น
ได้ไม่ยังเก็บได้อีกเซ็ง
นอกเกิดปะ
ไอ้เหี้ยเข้าถึงไปดิ
อุ้ยเหี้ยวิ่งมาเจอมาเช
เก็บได้ปะสามสวยน้อง
ตอนนี้กูกันสองทางเลยนะเล่นยากชิบหายเลยว่ะ
แต่พอพอว่ากูช่วยมึงเลยพวก
กัน A กัน B เนี่ยตอนเนี้ย
เออได้อยู่เพื่อน
มันต้องการสองทางอยู่แล้วเบล
เก็บไม่ผมถีบไม่พี่เอามาเอาตัวนี้หน่อยถีบไม่ถีบไม่
ไม่ทัน
เอไปเก็บแล้วเอ้ยยัง
อุ้ย
กูได้กูได้ดอก
ไม่ต้องไปเก็บ
ให้ให้ตีไม่ตาย
แม่งห่าวจัด
คนไม่เก็บทันพอดีมั้งไอ้เหี้ย
เร็วจริง
หยองขึ้นรถ
เปิ้ลเปิ้ลอยู่ทง
หยองเบิกรถหยองเบิกรถพี่ช่วยอยู่
โดนซัวอยู่พี่ช่วยไหม
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วย
วัดปืนอยู่วัดปืนอยู่ปืนล้มไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เบิกรถไปเบิกรถไป
โอ้ตัวแม่งหวา
เฮ้ยฮะใครชุบกู
ยิงได้ปะ
เหี้ยโดนไม่หลอดไม่ทันแล้วมั้งพี่เก
เอมันล่ม
ไม่โดนเฉย
ตอนนี้
เหี้ย
ผมมาล้วงปืนมาแล้วนะ
ยิงมันยิงมัน
นี่นี่ไงไปสองสองที
พี่เข้า
เฮ้ยพี่เอเก็บได้โล่มากเลยอ่ะเก็บปะ
อุ้ยแม่งยิงอีกแล้ว
แล้วผม
ยิงยิงอีกแล้ว
ยิงเลยสัตว์
แม่งยิงกูไม่หยุดเลยเหี้ยเนี่ย
ลูกสุดมันหมดแล้ว
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
จนมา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 หลอด
ไม่โดนได้ไงวะ
ตาย
ได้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 ทง
ไป
จนหมดอีกแล้ว
ณัฐวุฒิบัวสดเซนเจ็ดสิบห้าสตาร์
คำนี้เล่นมั่วจัดเลยพวกเรา
เอาพาสุดนะ
เดี๋ยวไปบีใหม่พี่ไฮได้อยู่นะทันอยู่ทันอยู่
เซตเอแล้วนะมันจะบุกเอแล้วนะตอนเนี้ย
มันไม่กี่บาทเอง
ทันได้ได้แค่ธงเดียว
อยู่บนหลังคาบี
หลังคาสามตัวพี่ขอแดงขอแดงปากหลามพี่ลงแล้วลงแล้วปากหลามนะ
พี่มีลูกกระสุนอยู่อ่ะ
อ้าวมีใครมาผมเลยเหรอ
ผมมือสามต้องรีบเล่นก่อนนะเผื่อได้ธง
อยู่ไหนกระสุนอยู่ไหน
ปืนให้เดี๋ยวปืนให้ปืนตกปืนตกบ้าน
ผมต้องไปบุกอ่ะผมต้องไปบุกอ่ะบอสแวะแวะไม่ได้ถ้าไม่งั้นไม่ได้ธง
ได้กูหากระสุน
เดินกูเดินมั่วเลยตอนนี้ของธงอ่ะ
สิบวิ
ปืนแล้วนะปืนแล้วปืนแล้วปืนแล้วเก็บนะเก็บปะเก็บดิ
เดี๋ยวพี่ไปสับปืนให้
เออมัน
เฮ้ยมันกำลังถมไปบีนะบีมันอ่ะบีมันอ่ะมันกำลังไป
เฮ้ยยิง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 คนเก็บอีกแล้ว
เก็บได้พี่ละเก็บได้พี่ละ
เยอะมากเยอะมาก
ใครเก็บอยู่
กำลังไปบีมัน
ใครโดนเก็บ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 อยู่นะใครโดนเก็บอยู่นะ
หลังหลังหลังกูโดนซ้ำอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่งปืนมันตาย
เฮ้ยใครใครโดนจะลุกแล้วนะ
แม่งไม่มียาแล้ว
โอ้ยเย้
เฮ้ยมีไม้ตัวนึงมานะมีไม้ตัวนึงมาเรามีไม้ตัวนึงมา
ตายตายตาย
ได้ได้ได้
ตายอีก
โอ้มันซ้ำกูอีกแล้ว
อยากไปไว้สองสองแล้ว
กูชุบแม่งละเอ้ยเดี๋ยวกูชุบมันละรอรอใกล้ก่อน
โอ้ทำไม่ได้แล้วว่ากระสุนหาไม่ได้
ไอเทด
เราชุบเลยงั้นอ่ะ
ไปเอาไปเอา
ชุบไม่ทันเล่นเลย
วันไฟมันเลยกระสุนปะ
เล่นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ยิงกูซะเยอะเลย
เออไม่รี
ไปว่าที่ต่อที่สองกันไหวไหวชิว
เอาพี่ชุบผมตานะพี่
ลุงกูสามหนึ่งลุงไม่ตาย
ไม่เอา
กูชุบมันอยู่นะกูชุบมันอยู่นะกูชุบมันอยู่นะ
เฮ้ย
ชุบมันอยู่
ไปผมวิ่งนำหน้านะเผื่อเกี่ยวได้เผื่อ
กูชุบมันอยู่กูชุบมันอยู่กูชุบมันอยู่
ปืนไหนวะปืนไหนวะ
มันเกิดใหม่คนนึง
เฮ้ยมันดันมันบุกด้วยว่ะตอนเนี้ย
ปืนมันอยู่
มึงขึ้นไปเล่นข้างบนได้เว้ย
เอาปืนมาได้จบเลยเว้ย
ไอหยองหยองขึ้นไปเล่นซ้ายดิ
อะไรพี่พี่ต้องดูผมไม่ได้ผมโดนนะ
หาปืนมาหาปืนมาหาปืนดิ
อยู่อยู่อยู่หลังต้นไม้ไอหยองปีนขึ้นไปเล่นเลย ไม่ต้องเล็งแล้ว
ปืนล้ม
ปืนปืนปืนอยู่ข้างหลัง
เอาเดียวเดียวเดียว
ซ้ายตัวนะบอส
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
ไปได้ก่อน
ปืนอยู่ซ้ายบอส
ตาย
สวยเพื่อน
สวยสวยสวยจ้า
หาปืนซ้ายดิ
หยองหยองหยองเห็นปืนซ้ายปะ
ปืนมันอยู่ในวงนัวปืนมันอยู่ในวงนัว
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มสองแล้ว
พี่พี่สับมันดิ
ปลาฉลาม
เฮ้ยต่อยไปต่อยไปใครโดน
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยสนับหน่อยสนับสนับตีสนับ
ช่วยอยู่
เจ้าปืน
เออเห็นแล้วเพื่อน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
กดปืนไปกดปืนไป
ปืนดังหน่อยปืนดังหน่อยปืนดังหน่อย
ปืนล้มอีกข้างหลังอ่ะ
ปั๊ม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 นี่ปั๊มนี่ปั๊มนี่
ตาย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 
ปืนล้มอีกตะกู
ตาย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 
ปั๊มปั๊มปั๊มยิงได้ปั๊ม
ไม้ตาย
ยิงหน่อยยิงหน่อยใคร
ปั๊มกูหน่อยปั๊มกูหน่อยปั๊มกูหน่อย
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไงว่ามึงไม่ต้องเล่น
ใครโดนชุบอยู่ใครโดนชุบอยู่
นี่ไงไม่ต้องเล่นสัตว์
หน่อยปั๊มกูหน่อยเพื่อน
ตาย
ตาย
ตรงจานเราเทียมปืนหนึ่งคนนะล้มอยู่
ตายตาย
โดนน้อง
ช่วยไปหน่อยช่วยไปหน่อยช่วยไปหน่อย
ชุบต่อชุบต่อหน่อย
โดนชุบไม่โดนกูน้อง
แล้วปั๊มแล้วปั๊มมาแล้ว
ปืนล้ม
กูนะกูนะ
เออเออไปไป
สวยหลอด
ตาย
หลอดเอาอีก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 
ตายตายตาย
สวยปั๊ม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 
เอาอีกหลอดเอาอีก
โอ้ยเฮีย
ไปดูเอ้ยทำไมไม่
มาล้ม
ปั๊มไปแล้วพี่
ชนะชนะแล้วชนะ
ตาย
สวยเอาอีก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 
สับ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 
หยองยิง
แต่ว่าแต่ว่า
ตายแล้วจะตายแล้ว
กูอะไรอะตายดิ
ไม่ต้องพลิกไฟเฮียไม้
ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตาย
สวย
สวย
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้
nice
ปืนนั่งไม่ไหวกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมันลุ้นเกินเข้าห้องน้ำก่อน
เมื่อกี้หลอดไปประมาณยี่สิบแปดหัว
ไปเหี้ย
ตายอยู่กับไอ้ละสองคน
เออผมนอนนอนไปอ่ะสวยหลอด
ไปไป